สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูนะคะจะมานำอ่านหนังสือภาษาพาทีในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มอ่านกันเลยค่ะ
บทที่ 6 โรงเรียนลูกช้าง รู้จักคำนำเรื่อง ถอแอวอแถว ชอเอือกอเชือก กอลออัวยอกลวยไม้โทกล้วย หอมออูหมูไม้เอกหมู่ บออานอบานไม้โทบ้าน หมู่บ้าน คอวออายอควาญ ชออางอช้างไม้โทช้าง ควาญช้าง วอโองอวง กอลอโอมอกลม วงกลม ลออะละ กออีกีไม้เอกกี่ ทออำทำ ซออำซำไม้โทซ้ำ ชอไอไชไม้โทใช้ มอเอือเมือไม้เอกเมื่อ ขออางอขางไม้โทข้าง ทออายอทายไม้โทท้าย กออินอกิน ฝออึกอฝึก ทออุกอทุก จออูงอจูง ขอองอของ คออยอคอย จออะบอจับ จอโอบอจบ คอรออะงอครังไม้โทครั้ง หอลออายอหลาย วออะนอวัน นออีนีไม้โทนี้ วันนี้ คอรออูครู หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ ครูใหญ่ กออำกำ ลออะงอลัง จอไอใจ กำลังใจ โรงเรียนลูกช้าง ใบโบกใบบัว และลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควาญโพพ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือก มีควาญคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควาญช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควาญช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกัน เป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมา ไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัว ทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กิน กล้วย ได้กินอ้อย เป็นกำลังใจ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่าน เขียนพยัญชนะ
คอควายออกเสียงคอ งองูออกเสียงงอ ชอช้างออกเสียงชอ ยอหญิงออกเสียงยอ ทอทหารออกเสียงทอ ธอธงออกเสียงทอ นอหนูออกเสียงนอ พอพานออกเสียงพอ ฟอฟันออกเสียงฟอ ภอสำเภาออกเสียงพอ มอม้าออกเสียงมอ ยอยักษ์ออกเสียงยอ รอเรือออกเสียงรอ ลอลิงออกเสียงลอ วอแหวนออกเสียงวอ อ่านเขียนสระ สระเอีย อ่านว่าเอีย สระอัว อ่านว่าอัว อ่านแจกลูก งอเอียเงีย นอเอียเนีย ฟอเอียเฟีย มอเอียเมีย ยอเอียเยีย ลอเอียเลีย วอเอียเวีย งออัวงัว นออัวนัว พออัวพัว มออัวมัว รออัวรัว วออัววัว อ่านสะกดคำ งัวเงีย งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย ใบบัว บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว โถยา ถอโอโถ ยออายา โถยา เปียคู่ ปอเอียเปีย คออูคูไม้เอกคู่ เปียคู่ ฝึกอ่านเขียนคำ ใบบัว ตัวเตี้ย เลียมือ ถือไว้ ไม่มา หาทั่ว หัวไก่ ไข่กา ตาวัว ตัวโต โถยา ขาเสีย เปียคู่ ยู่ยี่ ที่นา อ่านคล่องร้องเล่น ฝึกจูงหาง บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย
จบไปแล้วนะคะสำหรับบทนี้ ครั้งหน้าคุณครูจะมาลงคลิปใหม่ๆนะคะ ที่เป็นบทอื่นๆอีกนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนตั้งใจอ่าน ตั้งใจสะกดตามที่คุณครูพาอ่าน เราจะได้อ่านหนังสือเก่งๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ